ทุกขัปปัตตาจะนิทุกขา ภยัปปัตตาจะนิพภยา โสกัปปัตตาจะนิโสกา โหนตุสัพเพปิปาณิโน เอตวาวตาจะอัมเหหิ สัมภะตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุ โมทันตุ สัพพะสัมปติสิทธิยา ทานังทะ ทันตุ สัทธายะสีสังสีลัง รักขันตุสัพพทา ภาวนาภิต ภิรตาโหนตุ กัจคัจฉันตุ เทวตาคตา สัพเพพุทธาภะลัปปัตตาปัจเจกานันจะยังพะลัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขันพันธามิสัพพะโส โหตุสัพพังสุมังคะลังรัก ขันตุสัพพะเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุ นิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะ ธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุ นิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุ นิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรด อนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรแก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกสิบแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ